สวัสดีพี่น้องป้องปาย พ้อกันอีกแล้วกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้มาอัปเดตสภาพอากาศ ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่พี่น้อง จังหวัดสุรินทร์บ้านป้าหน่อยก็ฝนตก ตกค่ำมาฝนก็ตก มื้อนี้เกี่ยวข้าวฝนก็ตกฮ่ำพี่น้อง ฝนตกฮ่ำอีกคือเก่า ฝนตกฮ่ำถึงจะเกี่ยวข้าวไปกะมีความชื้นเพิ่มอีกพี่น้อง เกี่ยวข้าวถืกฝน ทางโรงสีเพิ่นกะกดราคาคือเก่าพี่น้อง เพิ่นกะจะเก็บราคาความชื้น หักราคาความชื้น สิ่งเจือปนเพิ่นกะหักอยู่แล้ว เม็ดน้อย เม็ดลีบ อิหยังกะว่าไปเพิ่นกะหักอยู่แล้ว โรงสีตามสเต็ปเพิ่นแหละ เพิ่นเป็นพ่อค้าคนกลางพี่น้อง สภาพอากาศช่วงนี้กะหลายพื้นที่กะจะมีฝนตกพี่น้อง เพราะว่าตามกรมอุตุแจ้งมาฝนจะตกถึงภายในอาทิตย์นี้ กะจะตกทั้งอาทิตย์เลยพี่น้อง หลายๆพื้นที่ต้องเกี่ยวข้าวตากฝนพี่น้อง โดยเฉพาะนาแปลงนี้ของป้าน้อย ตอนเกี่ยวอยู่แดดเปรี้ยงๆ พอเกี่ยวจะแล้วเสร็จพี่น้อง ฝนตกฮ่ำลงมา ก็เลยเฮ็ดให้ข้าวเปียก ข้าวเปียกความชื้นก็เพิ่มพี่น้อง ข้าวเปียกความชื้นก็เพิ่ม กะเฮ็ดจั่งใดได้พี่น้อง เพราะว่าฝนตกแล้วกะตากข้าวบ่ได้พี่น้อง ป้าหน่อยก็เลยต้องขายแบบตามสภาพพี่น้อง เปียกๆจั่งซี้แหละ แต่กะถือว่าเกี่ยวข้าวถืกฝนนี่กะทางโรงสีเพิ่นกะให้ราคาอยู่ที่ของป้าหน่อยหักค่าความชื้น พอความชื้น พอข้าวมันถืกฝนมาเพิ่นกะหักค่าความชื้นค่านั้นแล้ว ของป้าหน่อยมื้อนี้อัปเดตที่วันที่ 8 พฤศจิกาพี่น้อง วันที่ 8 พฤศจิกา ป้าหน่อยก็ขายได้อยู่ที่ราคา 10 บาท 10 สตางค์พี่น้อง ข้าวหอมมะลิ 105 ขายได้อยู่สิราคาที่กิโลละ 10 บาท 10 สตางค์ ถ้าบ่ถืกฝนบ่หยัง ข้าวสดเพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่ราคา 10 บาท 60 สตางค์พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็หักค่าความชื้น ค่าสิ่งเจือปนไปแค่ 50 สตางค์พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ราคาข้าวสดที่โรงสีพื้นที่สุรินทร์เพิ่นจะรับซื้ออยู่ที่ราคา 10 บาท ถึง 10 บาท 60 สตางค์พี่น้อง ราคาเริ่มลดลงอีกแล้วพี่น้อง ถึงจะว่าภาครัฐเพิ่นจะมาอุ้มราคา ข้าวสดอยู่ที่กิโลละ10บาทถึง12บาทแต่ตามความเป็นจริงแล้ว มันบ่แม่นพี่น้องอุ้มบ่ได้ดอกเพราะว่าทางโรงสีเพิ่นก็ รับซื้อข้าวหลายแล้ว และอีกอย่างข้าวก็ตามแต่พื้นที่ก็ตามสภาพก็ คือแปลงนี้ของพ่อหน่อยเกี่ยวก็ถืกฝน ความชื้นก็เลยหลายแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้าวก็ ช่วงเกี่ยวรถเกี่ยวพี่น้องมันก็จะมีข้าวแบบปนมา เกี่ยวรถเกี่ยวมันจะมีข้าวปนเม็ดน้อยเม็ดแดงเม็ดลีบพอส่วนมากเฮาถ้าเป็นเก็บเกี่ยว ผลผลิตจากมือคือสมัยแต่ก่อนข้าวจะบ่มีปน ข้าวจะบ่ปนแบบ เม็ดเล็กเม็ดน้อยพี่น้องพอช่วงนี้ชาวไร่ชาวนาเฮาก็ เอาตาม เร็วเขาว่าพี่น้องเพราะว่าช่วงฤดูเก็บเกี่ยวผู้ใดก็ อยากเก็บเกี่ยวผลผลิต ไปขายเพื่อจะ มาใช้ หนี้ ค่าใช้จ่ายที่กู้เพิ่นมาบางเจ้าก็กู้เพิ่นมาลงทุนค่าไถค่าเกี่ยวค่าข้าวพันธุ์หลายๆพื้นที่ส่วนพ่อหน่อยนี่ก็ บ่ได้กู้เพิ่นมาดอกแต่ก็ คือว่าแหละข้าวมันบ่มีหม้องตากพี่น้อง ก็หลายสภาพ บางพื้นที่ก็ ฝนตกจั่งซี้ก็บ่มีลานตากก็ จำเป็นต้อง ขายเป็นข้าวสดไปเลยพี่น้องของพ่อหน่อยแปลงนี่ก็บ่มีหม้องตากเนื่องจาก บ้านพี่น้อยบ้านพ่อหน่อยก็ เพิ่นเฮ็ดคลองระบายน้ำพี่น้อง คลองระบายน้ำในหมู่บ้านก็เลย การที่จะเอารถเขาไป เทข้าวตากอยู่หน้าบ้านก็บ่ได้พี่น้องพ่อหน่อยก็เลยปีนี้ก็เลยจำเป็นต้อง ขายเพื่อได้ค่าเกี่ยวเพิ่น ค่าปุ๋ย ก็ว่าไปพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตราคาข้าวสด ที่ จังหวัดสุรินทร์พี่น้องโรงสี ในพื้นที่สุรินทร์เพิ่นซื้ออยู่ที่ราคา10บาท60สตางค์พี่น้องแต่ส่วนของพ่อหน่อยมันเป็นข้าวเปียก ถืกฝนเว้าง่ายพี่น้องข้าวถืกฝน ก็เลยเพิ่นหักค่าความชื้นค่าสิ่งเจือปน แปลงนี้พ่อหน่อยก็ขายได้อยู่ที่ราคา10บาท10สตางค์สำหรับพ่อหน่อยก็ว่าถือว่าได้ราคาดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่งละ ข้าวมันเกี่ยวตากฝนแล้วก็ เม็ดมันก็มีเม็ด น้อยเม็ด เป็นคือข้าวไก่ ข้าวไก่นั่นพี่น้อง ข้าวไก่เม็ดสั้นๆน้อยๆน่ะปนปีนี้ปนหลายสงสัยปีหน้าพ่อหน่อยต้องเปลี่ยนข้าวพันธุ์ล่ะพี่น้อง ก็เลยอัปเดตว่าพื้นที่สุรินทร์ ราคาข้าวสดมื้อนี้ก็อยู่ที่10บาท60สตางค์พี่น้อง กะของพ่อหน่อยมันเปียกน้ำเพิ่นกะ เลยให้ได้แค่ราคา10บาท10สตางค์ กะเลย มา บอกเล่า บอกกล่าวพี่น้อง FC ที่อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยให้รับชมว่า ราคาข้าวกะช่วงนี้เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวพี่น้อง กะจะประมาณนี้แหละ เก็บเกี่ยวถืกฝนกะเฮ็ดจั่งใดน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะ ภูมิอากาศแต่ละประเทศมันกะ แต่ละพื้นที่กะบ่คือกัน บางพื้นที่กะฝนตก บางพื้นที่กะฝนบ่ตกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะมาบอกเล่าบอกกล่าวพี่น้อง FC ว่าข้าวทางสุรินทร์อยู่ที่กิโล กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Phongneng Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆ ต่อไป พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อัปเดตข่าวสารเกษตรต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย